มาหนี้ดิมานีคนหนึ่งถือไล์ดูให้หน่อยส่งไปให้ดีนะสวัสดีค่ะลูกเพจตอนนี้นะคะก็มีได้รับรายงานค่ะว่ามีเมื่อเวลาสิบเมื่อเวลาประมาณแปดโมงเนี่ยเรือท่ากัศยานได้ตรวจพบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งร่าง ลอยอยู่ใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยตมนะคะและเมื่อเวลาประมาณ1 0มง14นาทีเมื่อสักครู่ทางเรือหลวงกาบ,บรีได้พบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งนายและก็ได้เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนําส่งเรือหลวงตากสินแล้วก็ตอนนี้ก็เดินทางขึ้นมาที่บริเวณท่าเทียบเรือของท่าเทียบเรือประจวบอําเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะเพื่อนําร่างไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึง่งว่าร่างนี้เป็นร่างของใครคะ่ะ ในส่วนของทหารเรือที่สูญหายก็ยังคงอยู่ที่23นายเช่นเดิมนะคะเนื่องจากว่าร่างผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้รับการยืนยันว่าเป็นใครค่ะส่วนผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นร่างเป็นรายใหม่ที่มีการค้นพบเมื่อเช้าวันนี้ค่ะเมื่อเวลาประมาณ8นาฬิกา ถ้ากาศยานได้ตรวจพบร่างของผู้เสียชีวิต1นหนึ่งนายนะคะซึ่งลอยอยู่ใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงหลังจากนั้นก็ได้มาร์กจุดเพื่อให้เรือหลวงกระบุรีเข้าไปรับค่ะ และตอนเวลา10:14 10, 10, นาทีนะักทางด้านของเรือหลวงกระบุรีก็ได้พบร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งนายและก็ได้เก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตค่ะนํามาส่งที่เรือหลวงตากสินแลวก็ตอนนี้ก็เดินทางมาที่ท่าเทียบเรือบางสะท่าเทียบเรือประจวบอ,อําเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันนะคะผู้ที่จะนําร่างไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึง่ง ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับยืนยันนะคะว่าร่างที่เจอวันนี้และร่างที่เจอเมื่อวานนี้เป็นร่างที่เกี่ยวข้องกับทหารเรือที่ยังคงสูญหายอยู่ณขณะนี้หรือเปล่านะคะคงต้องรอการพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่งค่ะซึ่งการพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลรวมถึงการพิสูจน์ DNA จะต้องใช้ระยะเวลาประมาณ3วันนะคะในการพิสูจน์ว่า ผู้ที่เสียชีวิตเป็นใครคะ่ะซึ่งเดี๋ยวก็จะมีการเอามาเปรียบเทียบกับญาติของทหารเรือที่สูญหายอยู่ทั้งจำนวน 23, 23นายนะคะเพื่อเปรียบเทียบกันว่ามีตรงกับญาติของทหารเรือหรือไม่ถ้าหากตรงก็จะมีการยืนยันได้ว่าร่างของผู้เสียชีวิตคือร่างของทหารเรือรายไหนนะคะแต่ตอนนี้การพิสูจน์ตัลักษณ์ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะลูกเสกคงต้องรอการยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าร่างของผู้เสียชีวิตทั้งสองร่างที่พบเจอล่าสุดเนี่ย เป็นร่างของใครกันแน่นะคะซึ่งร่างผู้เสียชีวิตรายนี้ก็เพิ่งพบเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะเมื่อเวลาประมาณ8อรนิกา ตอนประมาณ10บนาฬิกา14นาทีทางเรือหลวงกระบุรีก็ได้เดินทางเข้าไปรับร่บรางของผู้เสียชีวิตหนึ่งนายนะคะที่ลอยอยู่บริเวณกลางทะเลค่ะแล้วก็ได้เก็บกู้ร่างของผู้เสียชีวิตรายนี้นํามาส่งที่เรือหลวงตากสินแล้วก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์มาจอดเทียบท่าที่บริเวณท่าเรือประจวบนะคะอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันเพื่อนำร่างนี้ไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวานนี้นะคะช่วงประมาณหนึ่งทุ่มเนี่ยก็ <c oughs> มีร่างผู้เสียชีวิตเข้ามาจอดเทียบมีเรือหลวงกาบุรีนะคะนําร่างของผู้เสียชีวิตเข้ามาจอดเทียวท่าที่อําเภอที่ตรงบริเวณของสะพาน เพื่อที่จะนําร่างไปพิสูจน์อัตลักษณ์นะคะส่วนร่างที่พบเมื่อเช้านี้เป็นร่างของผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งรายค่ะเพิ่งพบเมื่อประมาณเวลาประมาณ8นาฬิกาที่ผ่านมานะคะหลังจากนั้นทางเรือหลวงกระบ,บุรีก็ได้เข้าไปรับแล้วก็นํามาส่งที่เรือหลวงตากสินแล้วก็ให้เฮลิอคอปเตอร์นะคะไปรับแล้วก็มาจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือบางสะพานอําเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้ เพื่อจะนำร่างของผู้เสียชีวิตไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งค่ะว่าผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นใคร เมื่อเวลา8.38นานาทีหาทางเรือทางเครื่องบินราดเวนนะคะได้ตรวจพบวัตถุรอยน้ำคาว่าจะเป็นผู้เสียชีวิตหนึ่งนายบริเวณใกล้กับบริเวณใกล้กับจุดที่เรือหลวงสุโขทัยอับปางลงนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยก็ได้มาจุดเอาไว้ให้เรือหลวงกาวราบุรีเดินทางเข้าไปตรวจสอบ และช่วงเวลา10บนาิกาสินาทีนะคะเรือหลวงกระบรีก็ได้ยืนยันพบร่างผู้เสียชีวิตหนึ่งนายและก็ได้เก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตนำมาส่งที่เรือหลวงตากสินค่ะหลังจากนั้นก็ได้เดินทางกลับนำร่างเนี่ยเดินทางขึ้นมาเทียบที่บริเวณท่าเทียบเรือบางสะพา,านอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันเพื่อที่จะนำร่างมาพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งค่ะว่าผู้เสียชีวิตรายนี้เป็นใคร ในส่วนของยอดทหารเรือที่ยังคงสูญหายตอนนี้ยังยืนยันอยู่ที่23นายนะคะเพราะว่าในส่วนของร่างผู้เสียชีวิตที่เราพบทั้งสองร่างตอนนี้ยังไม่รับการยืนยันค่ะว่าเป็นบุคคลใดต้องรอการยืนยันโดยการพิสูจน์ตั๋ลักตัวบุคคลรวมถึงการตรวจ DNA อีกครั้งหนึง่งซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ3-7ถึงวันนะคะในการพิสูจน์ตัลักและการตรวจ DNA ในครั้งนี้ และในวันนี้เองน,นะคะก็จะก็ได้นำญาติของทหารเรือนะคะมาที่อำเภอบางสะพานเพื่อที่จะนำไปตรวจ DNA นเอะคะเอาไว้ใช้เปรียบเทียบกับทหารเรือที่ยังคงสูญหายอยู่ณขณะนี้ ซึ่งตอนนี้ร่างของทหารเรือที่เสียชีวิตก็ได้กำลังจะเคลื่อนออกมาจากบริเวณจุดใกล้กับที่จอดฮอนะคะเพื่อที่จะนำร่างเนี่ยไปสุดไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่งค่ะแผนแผนแผน นี่นะคะตอนนี้รถของมูลนิิสว่างราชสธานธรรมสถานก็ได้นําร่างของผู้เสียชีวิตไปพิสูจน์อัตลักษณ์ยืนยันเพื่อยืนยันนะคะว่าผู้เสียชีวิตรายนี้คือใครค่ะเดี๋ยวร่างของผู้เสียชีวิตรายนี้ก็จะได้นำไปพิสูจน์อัตลักษณ์ตัวบุคคลอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเป็นใครแล้วก็จะมีการพิสูจน์ DNA เค่ะเปรียบเทียบกับทางญาติของทหารเรือที่ยังคงสูญหายหากมีตรงเราก็จะได้รับการยืนยันได้ว่า,าว่าร่างของผู้เสียชีวิตคนนี้ค,คือใครค่ะเดี๋ยวต้องรอในส่วนของการพิสูจน์ตัลลักษณ์ตัวบุคคลแล้วก็การตรวจด n a ออีกครั้งหนึ่งนะคะลูกเพจซึ่งจะใช้ระยะเวลาประมาณ3-7วันในการพิสูจน์ตัลลักษณ์แล้วก็ยืนยันตัวตนนะคะว่าผู้เสียชีวิตทั้งสองรายที่เจอเมื่อคืนนี้รวมถึงเมื่อเช้าวันนี้เนี่ย คือใครกันแน่นะคะโอเคค่ะลูกเพจเดี๋ยวเราจะมีอะไรอัปเดตความคืบหน้าเราจะอัปเดตกันผ่านทางเพจอีจานอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณลูกเพจที่ติดตามไล์ต,ติดตามตลอดไลน์นี้ค่ะขอบคุณค่ะ